ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านเลย วันนี้จะมาทำคลิปนะครับ ซ่อมไมโครเวฟนะครับไมโครเวฟ Electrolux ไมโครเวฟ Electrolux อันนี้ผมแกะไล่หาจนเจอจุดเสียแล้วนะครับเราก็เลยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ ตัวนี้นะเพื่อนๆ ตัวนี้เขาเรียกว่า capa นะครับ capacitor นี่ส่วนมากไม่ค่อยเสียนะครับ แต่ทีนี้ อาการของเครื่องนี้คือทำงานปกติ แต่ว่าไม่ร้อน เช็ค magnetron ตัวนี้แล้วนะ magnetron เช็คแล้ว เช็คแล้วเช็คไม่เสียไม่ magnetron ไม่เสีย แล้วทีนี้มาเจอจุดเสียที่ เขาเรียกว่า ตัวเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจมันเป็นเหมือนขดลวด นะขดลวด เป็นเหมือนขดลวด เป็นเหมือนขดลวดสปริงนะเพื่อนๆนะที่อยู่ในกล่องดำๆเนี่ยนะที่อยู่ในกล่องดำๆผมเจอจุดเสียที่ว่ามันหลุดเห็นไหมเนี่ย เป็นเหมือนขดลวดมันหลุดจาก ตัวนี้ ปกติมันจะอยู่อย่างนี้เพื่อนๆทีนี้มันหลุดออก ผมจะประกอบเข้าไปใหม่แล้วก็ จะได้เทส ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ คือจุดเสียคือตัวนี้มันทำงานปกติแต่ไม่ร้อนนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาหมดแล้วก็อย่าลืมมาหาจุดนี้ด้วยนะจุดนี้สำคัญจุดนี้ นี่นะเพื่อนๆนี่มันประกอบเข้าไปแล้วแล้วก็จะต้องเอา ตรงตัวนี้ประกบเข้าไปนะครับประกบเข้าไป ในสายนี่นะต้องทำอย่างนี้นะ ประมาณนี้เพื่อล็อกไว้ ประกอบก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ จุดนี้แล้ว โอเค แล้วก็ปิดฝา เสียบปลั๊ก แล้วก็เปิดร้อนสุดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ เครื่องทำงานปกติ เดี๋ยวค่อยมาเช็คน้ำกัน ตอนนี้ผมปรับนาทีเยอะไปนะครับ ลองเปิดดูก่อน เปิดดูก่อน โอเคน้ำร้อนใช้ได้แล้วเพื่อนๆ นะเห็นควันไหมเห็นควันร้อนไหม เห็นไอร้อนไหมเพื่อนๆ น้ำร้อนไอร้อนนะครับไอร้อนออกโอเคนะครับเพื่อนๆสรุปคือเครื่องนี้แมกนีตอนไม่เสีย แล้วก็ หม้อแปลงก็ไม่เสียอยู่แล้วแล้วก็แคปไม่เสียส่วนจะเสียคือตัวเนี้ยเป็นเหมือนขดลวด เป็นเหมือนฟิวนะเพื่อนๆคล้ายๆฟิวอ่ะแต่เป็นเหมือนขดลวดสปริงนะครับตัวนี้มันหลุด แก้ไขแล้วเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ก็ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ